สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันศุกร์สีฟ้าสดใสนะคะพรุ่งนี้นักเรียนก็จะได้หยุดพักผ่อนสองวันแล้วเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย อ่านบทอ่านเสริมเรื่องควายหงานกับผักหวานป่า ในหนังสือภาษาพาทีหน้าแปดถึงหน้าสิบนะคะ นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานของทางภาคเหนือนะคะซึ่งแต่งโดยคุณจรัลมโนเพ็ชรคุณจรัลมโนเพ็ชรเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงนักดนตรีและนักแต่งเพลงเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากค่ะแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ เอ่อก็เป็นเรื่องของ นิทานทางภาคเหนือนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านพร้อมกับวิดีโอของคุณครูที่จะนำมาให้ดูด้วยนักเรียนก็จะได้ทั้งการอ่านการดูและ ทั้งภาพและเสียงนะคะในการดูวิดีโอ นักเรียนอยากรู้จักคุณจรัลมโนเพ็ชรไหมคะ ถ้าอยากรู้จักเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอะ ลองมาฟังเพลงของเขาก่อนนะคะ ดูซิเพลงนี้ นักเรียนจะฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไรเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอุ๊ยคำค่ะ เราลองมาชมกันดูก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยการอ่านนิทานบทอ่านเสริมเรื่องควายหงานกับผักหวานป่าแล้วก็ตามด้วยการทำแบบฝึกหัดภาษาไทยของคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นาข้าวกลางหุบเขา หลังฤดูเก็บเกี่ยว ดูขมุกขมำเป็นเพราะชาวนาจุดไฟเผาซังข้าวเหนียว เพื่อใช้เป็นปุ๋ยในฤดูทำนาฝนหน้า แต่ก็ยังพอมีต้นผัก ต้นหญ้า ที่อาศัยหมอกและน้ำค้างหน้าหนาว ได้แตกใบ เติบโตเป็นสีเขียวสารพัดเขียว ตัดกับเถ้าถ่านสีดำ ดูแล้วสวยดี เมื่ออาทิตย์ก่อน ละอ่อนชาวนา จูงควายหงาน เขายาวงง มาลงลำน้ำเหมือง มันเดินสายซ้าย สายขวา ไปเตะเอาก้อนหินก้อนโต กลิ้งไปทับตอต้นผักหวานป่า เสียมิดติดดินเลย ต้นผักหวานป่าที่ไม่เกรียม ก็จนปัญญาจะผลักจะดันก้อนหินก้อนนั้น ให้พ้นไปจากตัวเองได้ ต้นผักหวานป่า เศร้าใจที่ผักหญ้าอื่นๆสนุกสนาน เพราะได้แตกใบอ่อน บางต้นก็โตเกือบเต็มที่ อย่างต้นตำลึงและต้นมะเขือเทศ กลางวันก็ร้อนระอุเพราะลมไม่สามารถแทรกผ่านก้อนหินเข้ามา กลางคืนก็มืดมิดไม่เห็นฟ้าไม่เห็นดาว หมอกบางน้ำค้างเย็นก็ไม่เคยตกถึงท้องผักหวานป่าพยายามขยับตัวไปมา วันต่อมาละอ่อนชาวนาจูงเจ้าควายหงานตัวเดิมมาลงลำน้ำเหมืองอีกครั้ง แล้วมันก็เซ่อซ่า เตะก้อนหินที่ทับต้นตอผักหวานป่ากระเด็นไปตกลำน้ำเหมืองเสียงดังจ๋อมใหญ่ ต้นผักหวานป่าโล่งอกคิดอยู่ในใจว่า อย่างน้อยเจ้าควายหงานตัวนี้ก็ยังพอมีดีอยู่บ้างหรอก น้ำค้างเย็นๆลมอ่อนๆและแดดอุ่นๆช่วยให้ต้นผักหวานป่าโตวันโตคืน ใบอ่อนๆของมันเป็นสีเขียววาววับจับเป็นพุ่มสวยงามใครผ่านไปผ่านมาก็ออกปากชมโดยเฉพาะละอ่อนชาวนาคนนั้น ทุกๆเย็นหลังจากลงเล่นน้ำในลำน้ำเหมืองเสร็จแล้วก็จะแวะเวียนมาลูบมาคลำเร่งให้ผักหวานป่าแตกใบเยอะๆให้พอแกงกับปลาแห้งได้สักหม้อ ต้นผักหวานป่าภูมิใจและมีความสุขเงียบๆที่ยังพอมีประโยชน์ให้ผู้คนเหลือบแลได้บ้าง สองวันต่อมาละอ่อนชาวนาก็จูงเจ้าควายหงานตัวดีมา ก่อนจะลงอาบน้ำเด็กน้อยบอกกับผักหวานป่าเบาๆว่า เย็นนี้จะขอเก็บใบอ่อนๆกลับไปแกงกินนะ ผักหวานป่าก็เตรียมตัวเตรียมใจเต็มที่ เด็กน้อยดำผุดดำว่ายในลำน้ำเหมืองอย่างสนุกสนานเจ้าควายหงานเขางงก็เล็มหญ้าอ่อนกินอย่างสนุกสนานใกล้ต้นผักหวานป่าเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วมันก็หยุดกึก เบิ่งตากลมโตมองต้นผักหวานป่าอย่างประหลาดใจ ผักหวานป่าใจหายวาบภาวนาให้เจ้าควายหงานเลิกสนใจหันไปทางอื่นๆบางทีมันจะอิ่มแล้วกระมัง ไปไป ผักหวานป่าตะโกนไล่เจ้าควายหงานคงไม่ได้ยินหรอกมันเริ่มเดินทื่อเข้ามา ช่วยด้วยช่วยด้วยต้นผักหวานป่าร้องขอความช่วยเหลือ จังหวะนั้นละอ่อนชาวนาหันไม่เห็นพอดีว่าเจ้าควายหงานตัวยุ่งกำลังรี่เข้าหาต้นผักหวานป่า เขาตวาดให้มันหยุดเจ้าควายหงานไม่ฟังเสียงมันมาถึงต้นผักหวานป่าแล้วตะกรามกินใบอ่อนๆของต้นผักหวานป่าทันที กินเอากินเอากว่าเด็กน้อยชาวนาจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากลำน้ำเหมืองแล้วลากเจ้าควายหงานตัวดีออกไปได้ ต้นผักหวานป่าผู้น่าสงสารก็ไม่เหลือใบเลยสักใบเดียว ละอ่อนชาวนาจูงควายหงานกลับบ้าน พลางตำหนิความตะกละของมันไปตลอดทาง แดดอ่อนตะวันกำลังจะตกดินลมภูเขาพัดมาเบาๆต้นผักหวานป่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ คิดไว้ว่าคืนนี้ดาวออกมาเต็มท้องฟ้าเมื่อไหร่จะตัดสินใจดูอีกสักครั้ง ว่าพรุ่งนี้เช้าจะแตกใบใหม่หรือจะเป็นต้นผักหวานป่าใบโกรนต่อไปดี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ดูและก็ฟังเพลงของคุณจรัลมโนเพ็ชรแล้วเป็นไงบ้างซาบซึ้งไหมคะ แต่ ท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลายปีมาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราค่ะ คือการทำแบบฝึกหัดนะคะ มาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนหาความหมายของคำ ในนิทานเรื่องควายหงานกับผักหวานป่านะคะ นักเรียนสามารถค้นคว้าได้เลยค่ะในหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้แหละ มีทุกคำเลยค่ะ คำแรกนะคะ ขมุกขมอมค่ะ อย่าอ่านผิดนะคะ ไม่ใช่ขมุกขมอมนะคะ อ่านว่าขมุกขมอมค่ะ คำที่สองค่ะ สั่งข้าวค่ะ นะคะ งง อะไรงงในเรื่องนี้ เขางงนะคะ ดำผุดดำว่าย ดำแบบไหนคะ เรียกว่าดำผุดดำว่าย เบิ่ง เออ เบิ่งแปลว่าอะไร หมายความว่าอะไรคะ ตะกะ ตะกระ ต้องใช้คู่กับคำว่า ตะกระ ตะกรามค่ะ ผักหวาน ละอ่อน โกรน เซ่อซ่า คำสุดท้าย เล็มค่ะ ถ้าทำไม่ได้ต้องโดนทำโทษแน่เลย เพราะในหนังสือเนี่ยอ๋อมีอีกคำหนึ่งนักเรียนคำว่าเฮือกค่ะ นะคะ ในหนังสือมีให้หมดทุกคำเลยนะคะ ตั้งใจทำแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ครั้งที่ใช้เลขไทยนะคะทำเสร็จแล้วต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ วันจันทร์อย่าลืมมาเอาแบบฝึกหัดใบงานนะคะ สวัสดีค่ะ